เป็นไงบ้างอะที่รักแมวอ้วนนะขอผอมๆ สวยไหม
สวยแล้วครับที่รัก
ดาดาดาดองอ่ะเนี้ยแฟนของคุณนะ
คุณอยากถ่ายรูปกับเขาไหม
ได้สิคะ ยอดวิวฉันไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมยอดวิวมันตกได้ขนาดนี้อะจากคนดูสิบล้านเหลือสิบคนเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ
ผมคิดว่าผมมีวิธีเรียกยอดละ
น้องๆ อยากกินไหม หูยอดวิวคนดูเยอะมากเลยที่รัก
จริง แบบเนี้ยต้องได้รายได้เยอะแน่ๆเลย
ใช่แล้ว
ถ้างั้นยอดวิวดีแบบเนี้ยผมขอจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหกสิบนะ
เอ้ยไม่ได้หรอกที่รัก
ทำไมอ่ะคอนเทนต์เนี้ยผมเป็นคนคิดนะคุณไม่คิดที่จะให้ผมเพิ่มหน่อยเหรอ
แต่ว่าคุณขอเยอะไปอ่ะ
เยอะห่าอะไรวะ หรือว่านี่มึงคิดจะโกงกูเหรอ
โอ๊ยไม่ใช่แบบนั้นนะที่รักคุณใจเย็นก่อนสิ
เฮ้ย เฮ้ย
คุณแน่ใจนะว่าพี่ชายผมอยู่ที่นี่ พี่ ผมตามหาพี่มาตลอดห้าปีในที่สุดก็ไปเจอพี่สักที ใครนี่ ไปพี่กลับบ้าน
บ้านเหรอ
ไปไปพี่
น้อง
เออ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ่ะพี่ไงคนที่เคยให้ขนมปังน้องอ่ะ นี่น้องไม่ได้เป็นเอ๋อแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณผมผมว่าคุณน่าจำคนผิดแล้วครับ
เออเออพี่ไงพี่อาจจะไม่ได้เหรอ
หยุดนะนี่แกจะทำอะไรแฟนฉันอะ
ใครอ่ะ
อ๋อแฟนผมเองอะครับ
อีนี่ใครเหรอคะที่รัก
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
อ๋อ งั้นฉันขอโทษนะคะฉันน่าจะจำคนผิดอะค่ะ
อีน้ำไหนเงินกูอะ นี่อย่าบอกนะว่ามึงมีเงินแล้วมึงไม่ให้กูอะ
ฉันไม่มีเงินแล้วจริงๆ อยากกินไหม
เฮ้ย เอาเงินมา กูบอกให้เอาเงินมาไงมึง
ใส่หัวไปซะ ถ้าไม่อยากให้ผมแจ้งความจับคุณเรื่องทำร้ายร่างกายผู้หญิง
น้องจำพี่ได้แล้วเหรอ
ครับ ผมจำคุณได้แล้ว และผมยังจำได้ด้วยว่าคุณน่ะ เอาผมไปสร้างกระแสเพื่อให้คุณได้เงิน
พี่ขอโทษนะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ